ซึ่งวันนี้หลักๆแล้วเนี่ย key หลักของวันนี้มันคือ i5 12400F บวกกับการ์ดจอ 4070 RAM 12 GB โอเคนะครับ 32,990 ทุกอย่างเหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับ CPU ครับเป็น Intel Core i5 12 Thread เหมือนเช่นเคยนะ 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ ตัวนี้การ์ดจอจริงๆวันนี้นี่คือ Galax GeForce RTX 4070 RAM 12 GB 192 ครับ ดังนั้นเกมแรกคือ Warzone เห็นไหม 2K Extreme DL Balance Frame Gen sink เดิมของการ์ดจอเอาอยู่นะ sink เดิมการ์ดจอใน64ผู้ผิด sink เดิมของ CPU เอาอยู่ 60 60 70 องศา sink เดิมของการ์ดจอ 64 องศา กินแรม 11.1 ครับ frame rate กดไปเกือบ 200 เฟรมนะเฮ้ยถือว่าโอเค ในมุมนี้ในมุมของ 2K นะครับอ่ะต่อไป Forza Horizon 5 ครับ ปรับเป็น2K ใช่ป่ะ กราฟิก Extreme ใช่ป่ะ โอ้โห 2K เท่าไหร่ครับ 2K 130 140 จบเหมือนเดิมฮะ Forza คงไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นพลังดิบ หรือว่าจะเป็นframe gen ก็สุดแท้แต่จะเปิดนะฮะ ต่อไป The Last of Us Part 1ครับ 2K S 3 Balance Frame Gen ปรับ Ultra 2K โอ้โหไอคิวยังเหลือว่ะ นี่แรงแค่ 16 นะ เหลือจัดเลยคิว 130 147 เฟรมครับ 147 เฟรม 150 เฟรมครับ อันนี้คือ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเปิด Native AA แล้วเปิด Frame Gen ล่ะ ถ้าเป็น Native AA Frame Gen ก็จะได้ประมาณ 86 เฟรม โอ้ มันแม่งแรงว่ะเอาจริงแม่งแรงเอาจริงแม่งแรง ดิบก็แรง ต่อมาฮะ โทษโทษโทษ 2K ครับ Ultra ปรับ High ครับ อุ้ย 2K มัน120 เฟรมคิว คือถ้าเป็นผมเนี่ย ผมจะมองว่าผมอัพ CPU ดีกว่า จริง ๆ นะ อัพ CPU เดี๋ยวเพราะว่าสังเกตดูนะ ถ้าเป็น 2K พลังดิบเห็นไหม CPU 83%แล้วอะถ้าอัพเป็นพวก i5 30F 13 500 มันจะดีกว่านี้เยอะแล้วอุณหภูมิมันก็ เออ ผมว่าอัพ CPU ดีกว่า Ultra นะ 2K ทำเป็น Native ดีกว่าพลังดิบเพอะเนี่ยอย่างเงี้ย แบบเนี้ย 2K Native เนี่ย เท่าไหร่นะ 88 ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะแล้วนะ ถือว่าเยอะมากนะ เดี๋ยวนะขอ reset ก่อนต่อมา Ghost of Tsushima ฮะดันไป 4K แล้วกันนะ DLSS Balance Frame Gen ใช่ไหมโอ้ย 4K ไปได้นะไออาร์ตไอไม่ใช่ไอคิว103 เฟรม 104 เฟรมนะครับ แต่ในมุมนั้นน่ะ ถ้าคุณเปิดพลังดิบแล้วคุณเปิด frame gen อย่างเดียวอะ 2K เยอะมากนะครับ อันนี้คือ 2K frame gen ใช่ป่ะ 2K พลังดิบ frame gen ใช่ป่ะ 134 เฟรม 130 เฟรม อันนี้เห็นป่ะปึ๊บขึ้นมา ต่อมา Gray Zone Warfare 2K ปรับสุด Epic ครับ DLSS Balance Frame Gen เป็น on นะ No เออ ก็ว่าอยู่ทำไม 80 เฟรม แต่เมื่อกี้คือถ้า 80 เฟรมอ่ะ คือปิด DL เปิด frame gen อันเนี้ย DL Balance บวก frame gen 111 เฟรมตรงนี้ก็จบ ต่อไป Forbidden West ครับ 2K ปิดพลังดิบเลยแล้วกันนะ ใช้พลังดิบเลยแล้วกันนะ ไหวไหมล่ะ 2K ยืนไหวไหม ไหวครับ ไหว นะครับ สวัสดีครับเอ่อถ้าเป็น 2K พลังดิบนี่ไหวนะ ไหว 2K พลังดิบไหวชิล ต่อมานะครับ Cyberpunk อันนี้เปิด DLSS Balance Frame Gen นะครับ เปิด Path Tracing เลยแล้วกันนะคุณคิวนะ ปรับสุดทั้งหมดครับ โอ้ไอคิว เหลือจัดเลยว่ะ 88 เฟรม 90 เฟรมนะครับ 88 เฟรม 90 เฟรม อันนี้คือ 80 เฟรมนะ 2K นะ อันนี้ 4K ครับ 4K DL Balance ปรับสุดครับ 4K DL Balance ครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ 4K นะกระบอกสบายครับ 90 เฟรมนะครับ เล่นได้แล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่าไปกังวลนะครับ Spider-Man 2K ได้แค่นี้แหละกูปรับ 2K ได้คิวนะ โอเค 2K DLSS Balance Frame Gen นะครับ ทุกอย่าง very high หมดเลยรวมถึง Ray Tracing very high คือพูดง่ายๆคือจบไอคิวจบจบจริงๆ ไอสัตว์ 2K เท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่140 เฟรมนะครับ โอเค อันนี้คือ 2K Max นะ เดี๋ยวให้ดู option อีกรอบหนึ่งโห 2K Max เท่าไหร่อ่ะ 70 เฟรมครับ 2K Max ครับ เท่าไหร่วะ 70 เฟรมนะครับนึกออกไหม70 80 เฟรมตรงนี้ หมดไวจังวะวันนี้ อ๋อ body cam นะ body cam นะครับ อะไรวะ body cam 4K FSR balance frame gen Epic ว้ายเชี่ย body cam ฮะ 87 90 เฟรมตรงนี้ CPU ครับ เป็น Intel Core i5 12 Thread เหมือนเช่นเคยนะ 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ ตัวนี้ เมนบอร์ดเนี่ย เรายังคงวางเหมือนเดิมนะ นี่คือ ASUS Prime H610ME ที่เป็นตัว DDR4 นั่นเองนะครับ แรมกับ Storage ได้เหมือนเดิมนะ ผมก็ไวๆพื้นฐานเหมือนเดิมก็คือ 16 กิก DDR4 ภาษา1,200 Storage 250 กิกวางไว้ประมาณนี้ การ์ดจอจริง ๆ วันนี้นี่คือ Galax GeForce RTX 4070 RAM 12 กิก192 ครับ Power Supply ก็เหมือนเดิมนะ Aerocool Lux 750 วัตต์ 80 plus bronze นั่นเองนะครับ โอเคไหม750 วัตต์ 80 plus bronze จาก Aerocool Lux ดังนั้นวันนี้ก็มีการถามอะไรเพิ่มเติมก็ข้อความไปแล้วกันนะครับ ผมมองว่าแอดมิน 20 กว่าคนเนี่ย ตอบได้ดีกว่าผมอีก ขอบคุณ Steel Series ครับ Gaming Gear ดีๆครับจาก Steel Series ครับ ขอบคุณอินเทอร์เน็ตที่ดีจากถูกออนไลน์ครับ ขอบคุณเครื่องดื่มดีๆจาก GB ครับ คอมดีๆต้อง iHAVE ครับ ครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคน 32,990 เป็นส่วนประกอบของ i5 12F กับ RTX 4070 แล้วเจอกันใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ